Morning ตอนเช้าค่ะ Morning ตอนเช้าที่ออสเตรียนะคะ โอ้โห วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทะเลหมอกนะคะ วันนี้มีทะเลหมอกแต่เช้าเลยค่ะ กำลังเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีฝนตกด้วยนะคะ แต่เช้าเลย ทะเลหมอกกำลังเคลื่อนตัวนะคะ สวยมากค่ะ ปกคลุมทั่ว บริเวณตัวเมืองแล้วนะคะ เคลื่อนตัวมาปกคลุมที่บริเวณตัวเมืองแล้วก็หมู่บ้านนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ทะเลหมอกสวยงามมาก